หนังสือขึ้นมาเลยนะคะลูก
มิ้นกินป่ะ
เปิดรอคุณครูเลยค่ะ
ครูมาแล้วค่ะ
หน้านี้ค่ะ
กูมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
เปิดรอคุณครูไว้เลยนะคะลูก
ทำไป
ดูอะไรเนี่ย โอ้ยน้องมิ้นเอาไว้ก่อน เรียน หนังสือยังไม่รู้
เด็กๆที่ลอกเปิดเจอเด็กๆที่ลอกเปิดเจอหรือยังคะลูกหน้าที่เท่าไหร่คะ หน้าที่3นะคะลูก
ช่วยเลย
หน้าที่สาม
หน้าที่3นะคะ เงียบก่อนนะคะลูกเหมือนเดิมเลยเขาให้เด็กๆทำไมคะลูกโยงเส้นจับคู่ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่กับตัวอักษรพิมพ์เล็กนะคะ เด็กๆดูบนกระดานเงยหน้าดูเอามือจับหัว
อืม
เอามือจับหู
อืม
จับหัว
จับหัวป่ะ
หู
จับหัว จับหู
จับหัว อ่ะ
หัว
อ่ะ อ่ะ
เสร็จแล้วมองบนกระดาน ตัวอักษรตัวแรกคือตัวอะไรคะลูก
ดูดิตัวอะไร
ตัวอะไรเดิน ตัวอะไรมิ้น บอกว่าตัวอะไร นี่ตัวอะไรลูกนี่
L
บอกพูดดังๆเด็กเขาจะได้ยิน
L
N เล็กรังนก
เอาพิมพ์เล็กอยู่ไหน
มองบนกระดานค่ะมองบนกระดานข้างๆ
เดี๋ยวก็ฟังคุณครูก็สิ ฟังคุณครูก่อนเดี๋ยวถึงลาก
O อะไรคะ
มันจะเหมือนของเราก็
O
ของเราก็ดูกันดิ
ไปมองทางอื่นไม่ต้อง
P
ดูที่ลูกบอกของเรา
O
อย่างอะไร มีพี่ครู
เสร็จแล้วเรามาดูฝั่งนี้เป็นตัวพิมพ์เล็กตัวที่หนึ่งคือตัว N ตัว O
ตัวโอ
L
ตัวเอนี่ตัวอะไร ให้ดูสิ
ตัวพี
ดูตัวแรก
โอ
L พิมพ์ใหญ่ต้องคู่กับ L พิมพ์เล็ก L พิมพ์เล็กมีหน้าตายังไงคะลูก
ดูนี่
ขีดมา
เหมือนไอค่ะคล้ายๆกับไอตัวใหญ่
ขีดลงมาใช่ไหม ลาก
ไปดูครูเขียนเหมือนกับเราป่ะ
เหมือนใส่ขา
เด็กดูบนกระดานเด็กๆดูบนกระดานนะคะนี่เด็กๆต้องจำนะ อ่ะลาก L พิมพ์ใหญ่
แต่ก็คือไม่มีนะ
ดูคุณครูสิ
ไปหา L พิมพ์เล็ก
อยาก เออเดี๋ยวเอาเขียนดิL พิมพ์เล็กอยู่ไหน ใหญ่ไปหาแล้วพิมพ์เล็ก ลากตรงๆ ไหนไหน L พิมพ์เล็กอยู่ไหน ใช่เหรอเออใช่
พิมพ์
M ไปหาพิมพ์เล็กไหน M พิมพ์เล็กเออใช่ป่ะ ใช่
โอพิมพ์เล็กไปหาโอพิมพ์ใหญ่
เออ แล้วก็ไหนตัวนี้ตัวอะไร
เอ็น
มาลากมา
พิมพ์เล็กเอ็นพิมพ์ใหญ่ไปหาเอ็นพิมพ์เล็ก
เออ
พีพิมพ์เล็กไปหาพีพิมพ์ใหญ่
เออโอเค เจ๋งมาก
ตามมาดูว่าเขียนถูกหรือเปล่า
อืม
ตา
แต่ก็ไม่มาส่งเองนะ
เป็นผู้ตรวจการนี่แหละ
เรียบร้อยป่ะ
เรียบร้อยค่ะคุณยาย
จำให้แม่นนะเดี๋ยวว่าเราเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปสอบแล้วหนูต้องจำแล้วคุณครูบอกอะไรหนูต้องจำให้แม่นนะ
ค่ะ แล้วหนูคิดถึงคุณครูแล้วค่ะ
เออ ต้องจำให้แม่นนะคุณครูบอกอะไรเขาต้องจำให้แม่นลูก
ค่ะ โอเคค่ะตอนที่หนูอยู่ที่โรงเรียนพระแม่มาเลยอะค่ะหนูเป็นเด็กดีมากเลยค่ะแต่ว่าเพื่อนแค่มีอย่างเดียวเพื่อนผลักหนูหนูไม่ได้ผลักเพื่อน
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
แล้วหนูก็กินข้าวหมดด้วย
เออค่ะ
หนูตักกินเอง
เออเก่งเก่งเก่งต้องทำเองลูกโตแล้ว
ไปปั๊มไม่ทำหนังสือแบบนั้นครับลูก อ่ะดูตัวต่อไปตัวอะไรคะ
ดูที่ดูเหมือนกับเราป่ะเหมือนกับ
ใหญ่ลากไป
เหมือนค่ะ
เล็กต้นกล้าดูบนกระดานต้นข้าวดูค่ะ M พิมพ์ใหญ่ไปหา M พิมพ์ เล็กใช่ไหมคะ
ดูที่ M พิมพ์ใหญ่มาดิ ใช่ไหมคะบอก
ใช่ค่ะ
ดูที่เขาเขียนเหมือนเราป่ะตรงไหมเออ
เหมือน
เออ
ตัว
ใหญ่ไปหา M พิมพ์เล็กชี้ลากเลยครับ
มันคือ
ใหญ่ไปหา
มัน
M พิมพ์เล็กต้นกล้าลูก M พิมพ์ใหญ่
เป็น
ไปหา M พิมพ์เล็กต้นกล้าลากลูก เสร็จหรือยัง ตัวต่อไป N พิมพ์ใหญ่ลากไปหา N อะไรคะ N พิมพ์เล็กอ่ะลาก N พิมพ์ใหญ่
เอ็มอะไรบอกมึงเลย
ไปหา
M พิมพ์เล็ก
เล็กถูกต้องค่ะลากเล็
พิมพ์เล ก
ย แบบนี้ ถูกต้องนะถูกต้อง ถูกต้องค่ะ ตัวต่อไปตัวอะไรเอ่ย
ดูที่ครูได้ดูตัวต่อไปแล้ว ดูที่ใช้เหมือนกับเราป่ะ
เหมือน
ดูโออะไรโอนะโอคู่คู่
โอนะคะ
เออเออคู่ไงใช่
ค่ะ
ตัวโอบ้างคะตัวโอพิมพ์เล็กอยู่ตรงไหนเอ่ย
ไม่ใช่โออุนกคู่
ถูกต้องตรงไหนลูกโอพิมพ์เล็กอยู่ไหน อยู่ตรงนี้อ่ะลากโอพิมพ์ใหญ่ไปหาโอพิมพ์เล็กลากเลยลูกต้นกล้าครับ โอพิมพ์ใหญ่ไปหาโอพิมพ์เล็ก ต้นกล้ามองบนกระดานครับลูก โอ
ดูครูสิ
พิมพ์เล็ก
คุณครู
ต้นข้าวลากค่ะ โอพิมพ์ใหญ่ไปหาโอพิมพ์เล็ก ตัวสุดท้ายแล้วนะคะตัวสุดท้ายตัวอะไรคะลูก ตัว P พริกหมูลากไปหาตัว P พิมพ์เล็กอยู่ตรงไหน
ยองไม่มี
หน้าตาเหมือนกันเลย
ตัวสุดท้ายบอกครูที่ตัวอะไร
คะแต่เขา
ตัวสุดท้ายตัวอะไร
กว่า ลากไปหา
พี่ค่ะ
เลยนะคะ
บอกบอกดังครูจะได้
พี่ค่ะ
ค่ะ เสร็จหรือยังคะเด็กๆที่บ้านเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ
พูดดังๆครูไม่ได้ยิน
เสร็จแล้วค่ะ
เด็กๆที่บ้านนะคะไปทบทวน A ตัวอักษรภาษาอังกฤษตั้งแต่ A ถึง Z ทั้งพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็กนะคะลูกเดี๋ยววันสอบนะคะเด็กๆจะได้ทำได้โอเคไหมคะลูก โอเคไหมคะ เวลาเด็กๆอ่านนะคะเด็กๆอ่านทั้งตัวพิมพ์ใหญ่และ พิมพ์เล็กนะคะ เดี๋ยวคุณครูพาเพื่อนๆไปทานข้าวแล้วนะคะลูกบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ เด็กๆไม่ส่งเสียงดังลูกไม่ส่งเสียงดัง
มีงานไม่ถึงไหนเลยลูกเอ็นน่ะ นี่ไง ตามคุณน้ำตาลเลยลูก
bye bye ค่ะลูก bye bye ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณน้ำตาลเน็ตหลุดแล้ว สวัสดีค่ะลูก bye bye ค่ะ เพื่อนๆในห้องสู้ๆก่อนค่ะสู้ๆค่ะสู้
นั่นคืออะไรอะลูก
ใครเสียงดังแพ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ